ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันย์ภาคสองนะครับ ชื่อว่าบุตรแฝดแห่งมังกร พี่ชายจะเป็นอัจฉริยะและน้องชายผู้ไร้ค่า แม้ว่าจะเป็นฝาแฝดกันแต่พวกเขาก็อยู่คนละที่ แต่ทว่าพวกเขามีความปรารถนาเดียวกันนั่นก็คือ อยากทำให้โลกสงบสุข อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้าเราจะลงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ จากนั้นช่วงเที่ยงเราจะลงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วช่วงเย็นเราจะลงประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เมื่อรัศมีแห่งเทพรวมตัวกันในอากาศ เหล่าปีศาจบินเบต้าทั้งหกก็เหมือนว่าวที่สายกำลังขาดและร่องลงสู่พื้น ดวงตาของหลิงเหมิงลู่ว่องไวเป็นประกายเมื่อร่างหนึ่งบินออกมา ร่างนั้นส่องประกายในอากาศ ดาบของมันคมเก็บราวกับเคียวแห่งความตาย มันยังคงมองหาคอของเหล่าปีศาจบินเบต้าที่ถูกโจมตีอย่างหนักและล้มลง พร้อมกับเสียงปังดังขึ้น เมื่อปีศาจบินเบต้าระดับห้าตกลงสู่พื้น มันก็กลายเป็นซากศพ จากนั้นก็กลายเป็นภาพลวงตาและหายไป ปีศาจบินเบต้าระดับที่ห้าหกตัวถูกทำลายหมดแล้ว เมื่อหลงต่างๆค่อยๆคลายความหวาดหวั่นต่อปีศาจบินเบต้ารวงตาลง เขาก็ค่อยๆเดินกลับไปยังทิศทางของวงเวทแสงศักดิ์สิทธิ์ คราบเลือดที่เกิดจากการสังหารปีศาจบินเบต้าบนดาบอัศวินทั้งสองข้างกายของเขา ก็ค่อยๆจางหายไป หลิงเหมิงโร่มองไปที่ใบหน้าอ่อนเยาว์หล่อเหลา แต่ก็สงบนิ่งของเขาและอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง เขาฆ่าพวกมันหมดงั้นเหรอ แม้ว่าเธอจะมั่นใจในพลังของเตาหลอมวิญญาณค้อนศักดิ์สิทธิ์ของเธออย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งเป็นความสามารถในการควบคุมแบบกลุ่มอันทรงพลังที่ผสมผสานพลังแสงและพลังวิญญาณเข้าด้วยกัน แต่ปีศาจบินเบต้าตัวนั้นแข็งแกร่งทางร่างกาย และตามที่เธอประเมินไว้ตั้งแต่แรก เธออาจฆ่าได้แค่หนึ่งหรือสองตัวเท่านั้น และบาดเจ็บสาหัสสักหนึ่งหรือสองตัวก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว เธอเตรียมทักษะต่อยอดไว้แล้วด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเธอไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้ว พลังทำลายล้างหมู่ที่ระเบิดออกมาอย่างฉับพลันของหลงต่างๆนั้น ทรงพลังมากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ นั่นคือแสงที่กำลังจางหายไปจากเขาใช่ไหม และการระเบิดพลังครั้งใหญ่ ทักษะที่เตรียมไว้เดิมถูกยกเลิกและพลังสีทองหนึ่งอันและสีขาวหนึ่งอันห่อหุ้มหลงต่างๆไว้แสงศักดิ์สิทธิ์แสงแห่งการฟื้นฟูสิ่งสำคัญที่สุดที่นักบวชไม่เคยขาดก็คือทักษะการรักษาและฟื้นฟู ความรู้สึกอ่อนแรงที่เกิดจากการระเบิดพลังค่อยๆหายไปหลงต่างๆยกนิ้วโป้งให้หลิงเหมิงโร่ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มสร้างความเข้าใจกันโดยปริยายที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือการโจมตีของปีศาจบินเบต้าการบอกระยะห่างหรือการควบคุมค้อนศักดิ์สิทธิ์หลิงเหมิงโร่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการถ่วงเวลาและสร้างโอกาสมิฉะนั้นเขาคงไม่สามารถฆ่ามันได้เกือบจะในทันที การฆ่าปีศาจเบต้าทั้งหมดหากไม่มีการควบคุมกลุ่มตราบใดที่ปีศาจเบต้ากระจายตัวการโจมตีของเขาสามารถครอบคลุมศัตรูได้เพียงสองตัวเท่านั้นซึ่งถือว่าดีมากแล้ว การที่จะกำจัดเหล่าปีศาจได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่าขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและพลังระเบิดของพวกเขาแต่ความร่วมมือก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน โดยไม่ต้องพูดถึงอะไรเพิ่มเติมการประเมินยังไม่จบลงทั้งสองนั่งลงและทำสมาธิอย่างเงียบๆเพื่อฟื้นฟูพลังงานที่ได้รับก่อนหน้านี้จากแสงศักดิ์สิทธิ์หลงตังตังกับหลิงเหมิงรู่สามารถปราบปีศาจบินเบต้าทั้งหกได้สำเร็จแต่สำหรับหลงคงคงและเฉินฮุยอีกฝ่ายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อเห็นปีศาจบินเบต้าทั้งหกบินตรงมาหาพวกเขาพวกหลงคงคงและเฉินฮุยก็ตกตะลึง เราควรทำอย่างไรดีเฉินฮุยมองไปที่หลงคงคงโดยไม่รู้ตัว หลงคงคงกระพริบตาและมองไปรอบๆจากนั้นก็ตะโกนขึ้นมาทันทีว่า วิ่งขณะที่พูดเขาก็หันหลังและวิ่งไปในทิศทางหนึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าปีศาจเบต้าบินได้ทั้งหกตัวบนท้องฟ้าเหล่านี้เป็นปีศาจประเภทใดแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังของพวกมันไม่ด้อยไปกว่าปีศาจดาบคู่สีเขียวก่อนหน้านี้และพวกมันยังมีความสามารถในการบินอีกด้วย พื้นที่ราบที่พวกมันอยู่ณเวลานี้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีอะไรสามารถป้องกันได้และเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะพวกปีศาจนี้ได้โดยตรงในเวลานี้เฉินฮุยไม่รู้อะไรเลยและรีบวิ่งตามเขาไป เมื่อเริ่มวิ่งเขาก็รู้ถึงแม้ว่าหลงคงคงจะมีระดับการฝึกฝนด้อยกว่าเขามากแต่หลงคงคงกลับวิ่งเร็วมากและเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ปลายเท้าแตะพื้นเขาดูเหมือนจะใช้แรงมากมายทำให้สามารถพุ่งตัวขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วราวกับลอยอยู่ในกลางอากาศ ปีศาจบินเบต้ากำลังบินอยู่บนอากาศและต้องเร็วกว่าที่พวกมันจะวิ่งได้เมื่อเห็นว่าระยะห่างใกล้เข้ามาใบมีดลมสีดำในอากาศก็เริ่มรวมตัวกัน เตรียมกระโดดเสียงของหลงคงคงดังมาจากด้านหน้า ตอนนั้นเองที่เฉินฮุยตระหนักว่าพวกเขามาถึงเนินเขาแล้ว เมื่อถึงเนินเขาแล้วหลงคงคงก็กระโดดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และเอาโล่ในมือไว้ใต้ตัว เมื่อตัวลงพื้นก้นของเขาเข้าไปกระแทกกับโล่พอดี จากนั้นเขาก็พุ่งตัวขึ้นไปบนเนินเขาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เฉินฮุยก็ทำตามเช่นกัน โดยกระโดดออกมาจากท่าสไลด์พร้อมกับปล่อยโล่ กระแสลมพัดกระหน่ำลงมาจากด้านหลังพวกเขา ราวกับเสียงพื้นดินแตก ภูมิประเทศที่กำบังยังช่วยให้พวกเขาหลบสายตาจากปีศาจบินเบต้าได้ชั่วขณะหนึ่ง ไปทางขวา หลงคงคงตะโกนจากด้านหน้า พลิกตัวอย่างกระทันหัน เลื่อนตัวไปด้านข้าง และใช้หุบเหว ระหว่างเนินเขาสองลูกผ่านไปในทันที หลบสายตาของปีศาจบินเบต้าได้อีกครั้ง เฉินฮุยเตรียมดาบแห่งเทพ จากนั้นก็ผ่ามันเลย ตอนนั้นเอง เฉินฮุยจึงได้รู้ว่า หลังจากเข้าไปในช่องเขาแห่งนี้ มีภูเขาสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตร ตั้งอยู่สองข้างทาง ช่องเขานั้นแคบมากเห็นได้ชัดว่าปีศาจบินเบต้าตัวมหึมานั้นไม่สามารถบินขนานไปได้ เขาเองก็เป็นอัจฉริยะเช่นกัน เขาเข้าใจความหมายของหลงคงคงในทันที เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วระเบิดพลังอีกครั้ง พรจากเทวดาของหลงคงคงได้ถูกปล่อยออกมาล่วงหน้าแล้ว และเกือบจะตกลงมาใส่เขาในขณะที่เขาระเบิดพลัง แรงประทะลดลงและทั้งสองก็กระโดดขึ้นจากโล่พร้อมกัน เฉินฮุยหันหลังกลับอย่างกระทันหัน ปล่อยโล่และถือดาบอัศวินด้วยมือทั้งสองข้าง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยแสงสีทอง และเขาก็รวบรวมพลังได้ชั่วครู่ธาตุแสงอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและแสงดาบก็พุ่งออกมาด้วยพรจากเทวดา เขาจึงกลับเข้าสู่สภาวะเดิมอีกครั้ง เขายังอดถอนหายใจในใจไม่ได้ โชคดีที่การใช้พลังงานในสามรอบก่อนหน้านี้ไม่มากนักมิฉะนั้นในตอนนี้เขาคงไม่สามารถใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ แสงจากดาบศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างไปทั่วบริเวณสันเขา ในขณะนั้นเองปีศาจบินเบต้าตัวแรกก็พุ่งเข้ามา เมื่อมันเห็นเฉินฮุยที่กำลังเร่งความเร็วขึ้นในชั่วพริบตาทันใดนั้น หอกแห่งความมืดก็พุ่งเข้ามาพร้อมกับเสียงคำรามแห่งลม ไม่ต้องห่วงเสียงของหลงคงคงดังขึ้นในจังหวะที่พอดี และทันทีที่ร่างของเขาปรากฏขึ้น เขาก็อยู่ตรงหน้าเฉินฮุยแล้ว โดยใช้โล่ป้องกันตัวเองพร้อมกับเปิดเตาหลอมวิญญาณหยวนไปพร้อมๆกัน โล่ป้องกันแห่งเทพขาดจังหวะ หอกแห่งความมืดแตกกระจาย พลังส่วนหนึ่งถูกส่งกลับไปยังหลงคงคงเอง เนื่องจากการดูดซับพลังปิดกั้นของการควบคุมแห่งเทพ และการแก้แค้นแห่งแสงที่ตามมา รวมถึงการดูดซับพลังกลืนกิน ของเตาหลอมวิญญาณหยวนในชั่วพริบตาต่อมาหลงคงคงก็หลบออกไปได้ทันเหล่าปีศาจบินเบต้ารุ่นต่อมาก็พุ่งเข้ามาทีละตัวและตัวแรกก็อยู่ใกล้เข้ามาแล้ว ไม่ต้องเตือนเขาหรอกดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเฉินฮุยระเบิดไปแล้วไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้นทักษะหลักทั้งสามอย่างคือการระเบิดการพุ่งเข้าใส่และดาบศักดิ์สิทธิ์ผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแสงดาบเจิดจ้าพุ่งไปข้างหน้าเหมือนม้าศึกใช่แล้วเขาแทงมากกว่าฟันก็เหมือนกับการเสียบลูกชิ้นถ้าเป็นการโจมตีแบบฟันดาบปีศาจบินเบต้าที่อยู่ข้างหน้าจะทนรับการโจมตีได้มากกว่า แสงสีขาวส่องสว่างเจิดจ้า ดาบศักดิ์สิทธิ์พุ่งทะยานไปข้างหน้าในช่องเขาแคบๆนั้นไม่มีทางที่ปีศาจบินเบต้าตัวมหึมาจะมีทางหลบหลีกได้เลยหน้าอกของมันถูกแทงทะลุในทันทีและพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ปิดชีพมันแทบจะในทันที จากนั้นตัวที่สองและสามก็มาถึงพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์เริ่มอ่อนลงก็ต่อเมื่อมันแทงทะลุปีศาจบินเบต้าสามตัวที่อยู่ข้างหน้าและกำจัดพวกมันไปจนหมดสิ้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังแทงเข้าที่หน้าอกของตัวที่สี่ทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ที่หน้าอกและดูเหมือนว่ามันจะตายแล้วแต่พลังของดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นได้เสื่อมลงไปมากแล้วณจุดนี้เพราะถึงแม้เขาจะกำลังรวมพลังโยเฉินฮุยก็ยังอยู่ที่ระดับที่ห้าอยู่ดี ปีศาจบินเบต้าสองตัวที่อยู่ด้านหลังไม่ได้หวาดกลัวต่อการตายของเพื่อนร่วมฝูงเลยตรงกันข้ามมันกลับโกรธมากขึ้นและบินพุ่งเข้ามาหาพวกมันอย่างรวดเร็วในเวลานี้แม้ว่าเฉินฮุยจะชดเชยพลังที่สูญเสียไปได้มากมายในอิทธิพลของพรจากเทวดาแต่ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นวิชาที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น และเขายังคงโจมตีด้วยพลังทั้งหมดภายใต้ความกดดันและในเวลานี้เขาไม่สามารถตามทันได้ เขาทำได้เพียงมองดูอย่างหมดหนทางขณะที่ปีศาจบินเบต้าพุ่งเข้ามา เฉินฮุยคิดในใจว่าภายใต้สถานการณ์ปกติแล้วเขาคงไม่สามารถฆ่าปีศาจบินเบต้าได้ถึงสี่ตัว คะแนนแบบนี้ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับชั้นปีที่หนึ่งในความคิดของเขาการจบการประเมินแบบนี้ถือว่ายอมรับได้ในขณะนั้นร่างนั้นก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอีกครั้งทันใดนั้นอุ้งเท้าหน้าแหลมคมของปีศาจบินเบต้าก็ฟาดลงบนโล่ทำให้เกิดรัศมีสีทองเป็นระลอกแต่ร่างกายขนาดมหึมาของมันก็ถูกดูดเข้าไปด้วยกระแสน้ำวนของเตาหลอมวิญญาณหยวนยังคงถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่และในขณะที่ใช้การควบคุมศักดิ์สิทธิ์เพื่อปิดกั้นและป้องกันมันได้ดูดเอาปีศาจบินเบต้าตัวที่ห้าเข้าไปอย่างรุนแรง พรจากเทวดาอีกดวงหนึ่งถูกโยนเข้าไปด้านหลังเขาและตกลงบนเฉินฮุยเฉินฮุยรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ออกมาในชั่วขณะหนึ่งแต่นักบวชระดับห้าก็ยังไม่สามารถใช้ทักษะหลักของนักบวชระดับห้าอย่างพรแห่งเทวดาได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเขา
แม้
นี่มันสุดยอดมากๆ ปีศาจบินเบต้าตัวที่หกที่อยู่ด้านหลังกำลังจะปะทะกับตัวที่ห้าที่อยู่ด้านหน้า มันไต่ระดับขึ้นอย่างรวดเร็วและบินข้ามหัวของหลงคงคงไป และกำลังจะพุ่งลงมาจากท้องฟ้าเพื่อโจมตีเฉินฮุยที่อยู่ด้านหลัง ในขณะนั้นเองแสงสว่างวาบออกมาจากหน้าอกของหลงคงคง และเตาหลอมวิญญาณสีขาวก็เปล่งแสงออกมาอย่างฉับพลัน ปีศาจบินเบต้าตัวที่หกหยุดนิ่งกลางอากาศชั่วขณะจากนั้นก็หันหลังและบินตรงไปยังหลงคงคงเตาหลอมวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เฉินฮุยตะโกนออกมาอย่างอดไม่ได้แต่เขาก็ไม่ช้าเช่นกันหลงคงคงช่วยให้เขามีเวลาและพรแห่งเทวดาก็ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถหายใจได้สะดวกขึ้นและดาบอัศวินในมือก็เปล่งแสงเจิดจ้าอีกครั้งดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถใช้ได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่ทว่าแสงสุริยันแห่งการฟาดฟันยังคงสามารถใช้ได้ แสงดาบเจิดจ้าวาบขึ้นและปีศาจบินเบต้าตัวที่ห้าที่ถูกหลงคงคงดูดเข้าไปก็เสียหัวไปทันทีปีศาจบินเบต้าตัวที่หกพุ่งเข้าหาหลงคงคงแต่ก็ถูกสกัดกั้นด้วยพลังควบคุมแห่งเทพของเขาอีกครั้ง เหนือสิ่งอื่นใดอัศวินโกเป็นเลิศในวิหารอัศวินทั้งหมดในด้านความเข้าใจเกี่ยวกับการปิดกั้นพลังแห่งเทพและแน่นอนว่าศิษย์ของเขาก็ได้รับการสืบทอดวิชานี้เช่นกันหลงคงคงเองก็ประหลาดใจที่พบว่าวิธีการของเขานั้นได้ผลดีทีเดียวเตาหลอมวิญญาณดึงดูดให้คู่ต่อสู้มาโจมตี ป้องกันด้วยการควบคุมแห่งเทพและเตาหลอมวิญญาณหยวนก็กลืนกินคู่ต่อสู้ดูดกลืนคู่ต่อสู้เข้าไป ปีศาจเบต้าระดับห้าแทบจะหนีไม่พ้น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เก่งเรื่องการโจมตีแต่เขาสามารถใช้กลยุทธ์ในการลุกการป้องกันและการดูดพลังได้อย่างคล่องแคล่วศัตรูถูกตรึงไว้และไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันในการป้องกันแห่งเทพได้จึงเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับเฉินฮุยที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ เมื่อเขาสังหารปีศาจบินเบต้าตัวที่หกได้สำเร็จแม้แต่เฉินฮุยก็ยังรู้สึกราวกับว่าอยู่ในความฝัน เขาชนะแล้วจริงๆงั้นเหรอ แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่องลงมาที่เขาอีกครั้งความรู้สึกอบอุ่นรวมทั้งพลังแห่งพรของเทวดาที่ยังไม่จางหายไปทำให้เฉินฮุยรู้สึกราวกับว่าเขาเป็นบุตรแห่งแสงนี่เป็นเพียงความรู้สึกที่เขาได้รับอยู่ตลอดเวลานี่คือความโปรดปรานแห่งแสงในขณะนั้นหลงคงคงยังคงเต็มด้วยพลังแต่จิตใจของเขากลับเหนื่อยล้าเขาเริ่มตระหนักถึงประโยชน์ของเตาหลอมวิญญาณที่สามารถกลืนกินในระหว่างการต่อสู้ได้แล้วการต่อสู้แบบสนับสนุนกันตราบใดที่พลังระเบิดของคู่ต่อสู้ไม่เกินขีดจำกัดที่เขาสามารถดูดซับได้ เขาก็จะได้รับพลังเสริมอยู่เกือบตลอดเวลา แม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะไม่สูงมากนัก แต่ด้วยทักษะการป้องกันอันทรงพลัง อย่างการปิดกั้นแห่งเทพทำให้คู่ต่อสู้ระดับประมาณห้าแทบจะทะลวงการป้องกันของเขาได้ยาก พี่น้องที่ดีจากนี้ไป เราจะเป็นคู่หูที่ดี เฉินฮุยโอบคอของหลงคงคงและพูดอย่างมีความสุข
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ